ได้แล้ว4 อันจ้ะ100จ้ะ
ขอบใจจ้ะ
จ้ะจ้ะ อ้าวหลวงพี่จะไปไหนเหรอจ๊ะ
อ๋อฉันนิมนต์หลวงพี่ไปสวดขึ้นบ้านใหม่ให้ฉันนะจ๊ะ
อ้าวแล้วทำไมไปรูปเดียวล่ะจ๊ะ
อ๋อ รูปอื่นก็ติดกิจนิมนต์ที่อื่นนะจ๊ะ
ใช่จ้ะป้าอีกอย่างหนึ่งบ้านฉันก็หลังเล็กนิดเดียวไม่จำเป็นต้องนิมนต์พระไปเยอะหรอก
อ๋อ
ป้าถ้าอย่างนั้นฉันไปก่อนนะเดี๋ยวจะเลยเลิก
เออจ้ะจ้ะไปเถอะ
นิมนต์เจ้าค่ะหลวงพี่เชิญจ้ะ
นางแอนมันก็อยู่บ้านหลังนี้มาต้องนานแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมเพิ่งจะมาทำบุญขึ้นบ้านใหม่ แปลกจัง เอ๊ะช่างมันเถอะ
สีกาเรียกอาตมามาที่บ้านเนี่ย สีกามีอะไรเหรอ
แหม เรียกกันซะห่างเหินเลยนะเจ้าคะ ฉันไอติมกล้วยช็อกก่อนสิเจ้าคะ อีฉันซื้อมาถวาย
ไม่ได้หรอกสีกา อาตมาจะฉันและตามใจไม่ได้ เดี๋ยวอาบัติ
หลวงพี่เนี่ยนะกลัวอาบัติ
สีกาแอน ตอนเนี้ย พระในวัดทุกรูปอะ เริ่มสงสัยแล้วนะ ว่าทำไมอาตมาถึงต้องออกมาทำอะไรข้างนอกบ่อยๆ ต่อไปเนี้ย อาตมาจะต้องระวังตัวมากขึ้น ไม่อยากให้มีปัญหา
ดิฉันรู้ค่ะ ดิฉันไม่อยากให้หลวงพี่มีปัญหาดิฉันก็เลยนัดหลวงพี่ออกมาพบนี่ไงคะ
สีกาพูดงี้หมายความว่าไง ฮะ นี่ สีกาแอนติดโควิดเหรอ
ไม่ใช่เจ้าค่ะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าที่ตรวจครรภ์ แล้วถ้าขึ้น2 ขีดก็แปลว่าท้องเจ้าค่ะ
ฮะ นี่ สีกาพูดเรื่องอะไรอ่ะ อาตมาไม่เข้าใจ
โอ้ย ดิฉันจะพูดช้าๆชัดๆนะเจ้าค่ะ หลวงพี่บวชมาตั้งแต่เด็ก อาจจะไม่ทันเรื่องทางโลกภายนอกบางอย่าง หลวงพี่กำลังจะเป็นพ่อคน
ฮะ นี่ อาตมาท้องเหรอ
โอ้ย หลวงพี่จะท้องได้ยังไงหลวงพี่เป็นผู้ชาย ดิฉันเจ้าค่ะกำลังท้อง
ฮะไม่ได้นะ สีกาจะท้องไม่ได้นะ แบบนี้ เราสองคนต้องแย่แน่ๆ
ดิฉันรู้เจ้าค่ะ ถึงเด็กคนนี้ จะเกิดจากความรักแต่ดิฉันก็ไม่อยากทำให้หลวงพี่เดือดร้อน ก็เลยนิมนต์หลวงพี่ออกมาปรึกษา ว่าจะทำยังไงกับลูกดีเพราะว่าตัวดิฉันเอง ก็ไม่มีเงินเจ้าค่ะ
ในนี้ มีเงินอยู่300,000สีกาเอาไป แล้วก็จัดการเรื่องลูกเรียบร้อยนะ
โห หลวงพี่ไปเอาเงินเยอะขนาดนี้มาจากไหนเจ้าคะ
หลวงพี่เอามาจากไหนอ่ะสีกาไม่ต้องรู้หรอก รู้แต่เพียงว่า สีกาเอาเงินเนี้ยไปจัดการให้เรียบร้อยแล้วกัน แล้วช่วงเนี้ย เราคงต้องห่างกันไปก่อน ตามนี้นะสีกาแอน
เจ้าค่ะ
ฉะนั้น อาตมาไปก่อนนะ
โห
นี่เป็นเงินเก็บที่ป้าขายไอติม ป้าเอามาร่วมสร้างศาลาวัดด้วยอาจ้า
อายุวันโนสุขัง พระลัง อาตมาขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะโยมป้าดา
สาธุเจ้าค่ะ ป้าเห็นว่าศาลาวัดนะสร้างมาหลายปีแล้ว มีคนเอาเงินมาทำบุญก็ต้องเยอะแต่ศาลาก็ไม่เสร็จสักที ป้าก็เลยเก็บเงินมาร่วมทำบุญเพื่อจะช่วยให้ศาลาวัดเสร็จ เพื่อป้าจะได้มีอานิสงส์ผลบุญกับเขาบ้างนะจ้า
ทำบุญสร้างศาลาเนี่ยมันเป็นบุญใหญ่นะโยม ยังไงอาตมาขอให้บุญที่โยมทำเนี่ย ส่งผลให้โยมค้าขายรุ่งเรืองนะ
เจ้าค่ะ ถ้าอย่างนั้นป้าขอกลับไปเปิดร้านก่อนนะเจ้าค่ะ
เจริญพร สีกาแอน อาตมาบอกแล้วไง ช่วงนี้เราจะเพิ่งติดต่อกันนะ
ดิฉันรู้เจ้าค่ะ แต่นี่มันก็หลายเดือนแล้วนะเจ้าค่ะ ถ้าดิฉันไม่เดือดร้อน ดิฉันก็คงจะไม่ติดต่อมา
สีกาเดือดร้อนเรื่องอะไรเหรอ
หลวงพี่ หลวงพี่ช่วยมารดน้ำมนต์ที่บ้านดิฉันหน่อยได้ไหมเจ้าคะ ดิฉันคิดว่าที่บ้านดิฉันน่าจะมีสิ่งไม่ดี หลวงพี่ช่วยดิฉันหน่อยนะเจ้าคะ ถ้าหลวงพี่ไม่มาหาดิฉัน ดิฉันจะไปหาหลวงพี่ที่วัดนะเจ้าคะ
ไม่ต้องโยมไม่ต้องมา เดี๋ยวอาตมาไปเอง
อ้าวหลวงพี่หลวงพี่จะไปไหนเหรอเจ้าคะ
อ๋อ มีโยมเขานิมนต์ไปรดน้ำมนต์ให้ที่บ้านนะจ๊ะ
รดน้ำมนต์ใครกันเหรอเจ้าคะ
สีกาแอนจ้ะ
หืมอีกแล้วเหรอเจ้าคะ บ้านนางแอนมันมีอะไรเหรอเจ้าคะทำไมถึงทำบุญบ่อยจัง
งั้นเดี๋ยวอาตมาขอตัวไปก่อนนะเดี๋ยวจะกลับมาทำวัดเย็นไม่ทันอ่ะ
นางแอนมันเงียบหายไปหลายเดือน มันไม่ค่อยออกมาข้างนอก วัดก็ไม่ค่อยไป แถมยังเรียกพระมาลดน้ำมนต์ที่บ้านอีก มันมีสิทธิพิเศษอะไรวะ
สีกาแอน อาตมามาถึงบ้านแล้วจะให้รดน้ำมนต์ตรงไหนของบ้าน สีกาแอน สีกาแอนอุ้มลูกใครอ่ะ
จะลูกใครอีกล่ะเจ้าคะ
อาตมาว่าอาตมากลับวัดดีกว่า
เดี๋ยวก่อนสิเจ้าคะ หลวงพี่ เอ๊ะ ไม่ใช่สิ ต้องเรียกหลวงพ่อสิเจ้าคะ
สีกาแอนอย่าพูดอย่างนี้นะ สีการู้ไหม ถ้าเรื่องนี้หลุดออกไปอ่ะ คนที่เดือดร้อนอ่ะ จะไม่ใช่แค่อาตมาแต่ตัวสีกาเองอ่ะ จะเดือดร้อนด้วย
ใจเย็นๆสิเจ้าคะ หลวงพี่ ที่ฉันเรียกหลวงพี่มาเนี่ย ไม่ได้ต้องการที่จะทำให้หลวงพี่เดือดร้อนนะเจ้าคะ
แล้วสีกาเรียกอาตมามาทำไม
ดิฉันแค่คิดว่า อยากพาลูกย้ายไปอยู่ที่อื่นนะเจ้าค่ะ ไม่อยากอยู่ที่นี่ เพราะเดี๋ยวคนจะสงสัย แล้วก็จะทำให้หลวงพี่เดือดร้อนไปด้วย แต่ว่าตั้งแต่ฉันคลอดลูกมา ฉันก็ไม่ได้ทำงาน ฉันก็ไม่มีเงินไปตั้งต้นชีวิตใหม่ ไหนจะต้อง ค่าเลี้ยงดูลูก ค่าผ้าอ้อม ค่านมอีก
สีกาอยากได้เท่าไหร่ อาตมาจะให้ ขออย่างเดียว สีกาต้องย้ายออกไปจากที่นี่ จะได้ไม่มีใครเดือดร้อน
เท่าไหร่ ดิฉันขอเท่าไหร่ก็ได้เหรอเจ้าคะ ถ้าอย่างนั้นดิฉันขอ1 ล้านเจ้าค่ะ ได้ไหมเจ้าคะ
ฮะ1 ล้าน
ก็ถ้าดิฉันต้องไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไหนจะลูกอีก ดิฉันคิดว่าอย่างน้อยก็ต้องมีสัก1 ล้าน แต่ถ้าหลวงพี่ไม่มี ดิฉันก็คงต้องอยู่ที่นี่ต่อ
ในซองเนี้ย มีเงินอยู่ซองละ200,000 บาท5 ซองก็เป็น1 ล้านพอดี อาตมาหวังว่า เงิน1 ล้านบาทเนี่ย คงจะพอให้สีกาและลูกของสีกาเนี่ย ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่อื่นได้นะ
โห ชาตินี้ไม่คิดเลยอะว่าจะได้จับเงินล้าน โอ๊ย คิดไม่ผิดจริงๆที่เก็บลูกไว้
คุณแอนพร้อมหรือยังครับ
เออฉันเปลี่ยนใจแล้วค่ะคุณหมอ ฉันไม่เอาเด็กออกแล้วค่ะ
อ้าว
ฉันมาคิดดูแล้ว ถ้าฉันเก็บลูกไว้น่าจะคุ้มกว่า บางทีเด็กคนนี้อาจจะเป็นตัวเรียกทรัพย์ให้ฉันก็ได้
คุณ สรุปจะไม่ทำแล้วใช่ไหม ผมจะได้เรียกคิวต่อไป มันเสียเวลา
เออไม่ทำแล้วค่ะ
อะไรวะ คิวต่อไป
300,000ก็ได้มาแล้ว1 ล้านก็ได้มาแล้ว ถ้าขอมากกว่านี้อีก จะได้อยู่ไหมนะ
อ้าวนางแอนจะมาซื้อไอติมเหรอ
ใช่จ้ะป้า ฉันจะมาซื้อไอติมกล้วยป้าน่ะ
เอ้านางแอน ไม่ได้เจอกันต้องหลายเดือน เอ็งมีลูกแล้วเหรอ
ใช่จ้ะป้า นี่ลูกฉันเอง
เอ้า แล้วเองไปมีผัวตั้งแต่ตอนไหนวะ แล้วผัวเองเป็นใคร ทำไมป้าไม่เคยเห็นผัวเองเลยล่ะ
แหมป้า ฉันจะมีผัวตอนไหน มีผัวเป็นใคร ป้าไม่ต้องอยากรู้หรอก เพราะเรื่องบางเรื่องเนี่ย มันก็เป็นเรื่องส่วนตัว ฉันว่าจะซื้อไอติมป้ากินซะหน่อย ป้าทำให้ฉันอารมณ์เสีย ไม่ซื้อแล้ว ฉันไปซื้ออะไรแพงๆกินดีกว่า
อะไรของมันวะ งงไปหมดแล้วเนี่ยโอ๊ย
สีกาแอน
หลวงพี่เจ้าคะ เห็นหน้าดิฉันต้องตกใจเหมือนกับเห็นผีขนาดนั้นเลยเหรอเจ้าคะ
นี่สีกาแอนยังไม่ไปอีกเหรอ
นั่นมันยายแอนนี่ ร้อยวันพันปีไม่เคยเห็นมาวัด วันนี้ทำไมมาวัดได้
ใจเย็นๆสิเจ้าคะหลวงพี่ ดิฉันก็แค่อยากมาทำบุญ ก่อนที่จะพาลูกไปอยู่ที่อื่น ที่สำคัญ ฉันอยากจะมาลาด้วย
นี่สีกาแอน อย่าพูดอะไรที่ไม่สมควรในนี้เด็ดขาดเลยนะ ที่นี่ในวัดรู้ไหม
ดิฉันรู้เจ้าค่ะ ถ้าอย่างนั้น เราออกไปคุยกันนอกวัดไหมเจ้าคะ
สีกาชวนพระออกไปคุยนอกวัดแบบนี้ แปลกๆแล้วแฮะ
สีกาแอน สีกาต้องการอะไร ทำไมยังไม่ไปอีก อาตมาก็ให้เงินสีกาไปแล้ว1 ล้านบาทไม่ใช่เหรอ
1 ล้าน ลุงพี่ให้เงินนางแอน1 ล้านเลยเหรอ
ดิฉันต้องการเงินอีก3 ล้านเจ้าค่ะ
อะไรนะ
เงิน1 ล้านบาท มันจะไปพออะไรล่ะเจ้าคะ เด็กทั้งคน เงินแค่1 ล้านบาท มันจะไปพออะไรล่ะเจ้าคะ
ไม่ได้อะ อาตมาไม่มีให้สีกาหรอก
ทำไมไม่ได้ล่ะเจ้าคะ เงินที่คนเขามาทำบุญก็ตั้งเยอะตั้งแยะ หลวงพี่ เป็นพระโกหกมันบาปนะเจ้าคะ
บาปงั้นเหรอ แล้วสิ่งที่สีกาทำอยู่เนี่ย ไม่บาปงั้นเหรอ นี่ สีกากำลังขูดรีดเงินอาตมาอยู่นะ
นี่หลวงพี่ ดิฉันจะบอกอะไรให้นะเจ้าคะ คนอย่างดิฉันเนี่ยนะเจ้าคะกลัวบาป คนทำบุญยังไม่ได้บุญ แล้วคนทำบาปทำไมจะต้องกลัวบาปด้วย แล้วดิฉันจะบอกอะไรให้อีกอย่างนะเจ้าคะ เด็กเนี่ยก็เป็นลูกของหลวงพี่ จะใช้คำว่าขูดรีด มันก็ไม่ถูกนะเจ้าคะ
สีกาแอน เพราะแบบนี้ใช่ไหม อาตมาให้เงินสีกาไปแล้ว300,000 บาท ให้ไปจัดการเรื่องลูก แต่สีกาก็ไม่ทำ สีกาต้องการเอาลูกมาแบล็กเมล เพื่อขูดรีดเงินอาตมาไปอย่างนี้ตลอดไปใช่ไหม
คิดได้ตอนนี้มันก็สายไปแล้วล่ะเจ้าค่ะ
เพราะแบบนี้นี่เอง
ป้าดา
โยมประดา
คนรุ่นใหม่เขาถึงได้เสื่อมศรัทธาในพุทธศาสนา
ป้าดา
เพราะแบบนี้ไงพระดีๆก็พลอยเสียชื่อไปด้วยคนแบบนี้ ไม่น่าจะมีที่ยืนในสังคม จับสึกแล้วก็จับติดคุกด้วยนะคะคุณตำรวจ ถึงว่า ศาลาวัดสร้างไม่เสร็จสักทีเพราะเงินมันไปไม่ถึงศาลาเพราะมีมารศาสนาแบบนี้นี่ไง
คุณตำรวจจับฉันไม่ได้นะคะแล้วลูกฉันจะอยู่กับใครอ่ะ
ไม่ต้องห่วงครับ ลูกคุณเดี๋ยวจะมีหน่วยงานเข้ามารับไปดูแล ยังไงความผิดของคุณร่วมกระทำกับนายมดอ่ะก็ร้ายแรงเกินกว่าที่จะปล่อยไป
พวกเองสองคนจะเอามือปิดหน้าทำไม ไม่ต้ององไม่ต้องอายมันหรอกที่เวลาทำอ่ะไม่อายที่พอโดนจับได้มาอายเหรอ
โอ๊ยป้า เลิกโวยวายได้แล้วอยากให้คนแห่มาดูกันเยอะหรือไงฮะ
ก็เออสิวะ ให้คนมันรู้กันไปเลยว่าหน้าตาคนชั่วน่ะมันเป็นยังไง เพราะมีคนอย่างพวกเองไง ทุกวันนี้คนแทบจะไม่เข้าวัดกันแล้วทำให้คนน่ะเสื่อมศรัทธาในศีลธรรมคนอย่างพวกเองอ่ะมันต้องจับเข้าคุกกันให้หมด
ไป
โอ๊ย โอ๊ยปล่อยคุณตำรวจโอ๊ยไป
สาธุขอให้คนชั่วหมดไปจากแผ่นดินนี้สักทีเถอะ ก่อนที่คนจะหันหลังให้พระธรรมคำสอนไปมากกว่านี้
เฮ้ยไม่ซื้อเว้ย ไปขายที่อื่นเลยไป โอ้ยก็บอกว่าไม่ซื้อไปขายที่อื่นไป
โอ๊ยหล่น
เดี๋ยวพี่
อะไรอีก
ล้อรถพี่ยางแบนอะ
ฮะ
จริงพี่ไม่เชื่อเนี่ยพี่ก็ลงมาดูดิ
อะไรวะ เฮ้ย นี่แกทำยางรถฉันแบนเหรอ
เปล่านะพี่ฉันไม่ได้ทำ
ถ้าไม่ได้ทำแล้วมันแบนได้ไง
ฉันจะไปรู้เหรอก็เมื่อกี้ฉันลงไปเก็บข้าวเกรียบอะก็เห็นยางรถพี่มันแบนแล้วอะ เอางี้ไหมล่ะเดี๋ยวฉันเรียกช่างให้
ไม่ต้อง
ทำไมอะ
แกจะไปไหนก็ไปไปฉันจะเรียกแท็กซี่เอง
หยุดนะ อย่าขยับ
แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะ
อย่าหันมานะ ถ้าไม่อยากโดนยิงไส้แตก
นี่แกเป็นใครวะแกมีปืนด้วยเหรอ
ฉันเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมาสืบคดีแถวนี้แล้วฉันเห็นแกน่าสงสัยเหมือนจะทำอะไรผิดบางอย่าง
แกคิดว่าฉันโง่เหรอฉันไม่เชื่อแกหรอก
ไม่เชื่อจะให้ฉันลองยิงดูไหมล่ะฮะ
เอ้ย เอ้ยอย่านะเว้ย
อย่าหันมาไม่งั้นฉันยิงจริงๆด้วย
นี่แกทำอะไรฉันวะ
ก็ทำแบบนี้ไง คุณหนีเร็ว
เฮ้ยนี่แกกล้าหลอกฉันเหรอ ได้เจอดีแน่
เฮ้ย ดันหนีมาซอยตันซะงั้น
เฮ้ย ทำไงดีอะคุณฉันกลัว
เราต้องย้อนกลับไปทางเดิมอะค่ะ
เราจะไม่สวนกับมันเหรอคะ
เออว่ะเอาไงดีวะเนี่ย หาที่ซ่อนคุณหาที่ซ่อน คุณมาเร็ว
มันหายไปไหนวะ แกอีกคิดแล้วว่าแกจะหนีฉันพ้นอะออกมาอย่างนี้นะเว้ย หรือว่ามันไม่ได้มาทางนี้วะ
มันคงไปแล้วแหละรีบออกไปเร็วคุณ
คุณทำไงดีอะฉันกลัวจะแย่อยู่แล้วอะ
คุณมีโทรศัพท์ไหมฉันจะโทรแจ้งตำรวจอะ
ไม่มีอะคุณเขายึดของฉันไปหมดเลยอะ
ถ้างั้นเรารีบออกไปจากตรงนี้ดีกว่าค่ะแถวนี้มันเปี่ยวไม่มีคนเลยอะ
จะไปไหน คิดว่าจะหนีฉันพ้นเหรอ ฮะ
พี่เบ พี่ปล่อยฉันไปเถอะนะฉันขอละ
ปล่อยเหรอ ปล่อยให้เธอไปสวยสุขกับคนอื่นเนี่ยนะฝันไปเถอะ
พี่แต่เราเลิกกันแล้วนะพี่ยอมรับความจริงเถอะนะ
ฉันไม่ยอมรับ ฉันไม่ยอมเลิกเด็ดขาดเว้ย
นี่คุณฉันไม่รู้หรอกนะว่าระหว่างคุณสองคนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแต่สิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะมันคือการบังคับขืนใจผู้หญิงคนนี้มันไม่ถูกต้อง
มันไม่ใช่เรื่องของแกแกมายุ่งอะไรด้วยวะ
จะไม่ให้ฉันยุ่งได้ไงก็ผู้หญิงคนนี้กำลังเดือดร้อนอยู่คุณนั่นแหละเลิกยุ่งกับเธอซะ
ไม่นวะมากับฉันเดี๋ยวนี้ไป
ไม่ปล่อยนะคุณ
มา
โอ๊ยปล่อยคุณ
ยุ่งอะไรด้วยวะ ชอบแสเรื่องของคนอื่นมากนะใช่ไหม ได้ แกได้เจอดีแน่ เลย
คุณเขาจะไม่เป็นไรใช่ไหมอะ
ไม่เป็นไรหรอกคุณรีบไปแจ้งตำรวจกันเถอะไป
สรุปก็คือผู้ชายคนนี้ไม่พอใจที่คุณบอกเลิก ก็เลยลักพาตัวและกักขังหน่วงเหนี่ยวคุณใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะโชคดีนะคะที่ฉันหลอกให้เขาพามาข้างนอกอะแล้วก็หาจังหวะขอความช่วยเหลือแล้วก็ได้ผู้หญิงคนนี้ช่วยเอาไว้ค่ะ
ผมขอชื่นชมคุณนะครับทั้งๆที่เป็นผู้หญิงแต่มีจิตใจที่กล้าหาญมาก แต่คราวหลังอย่าทำอะไรบุ่มบามคนเดียวนะครับให้หาโอกาสแจ้งตำรวจดีกว่าเกิดคนร้ายมีอาวุธรุนแรงขึ้นมาจะเป็นอันตรายได้ครับ
ก็แหมคุณตำรวจตอนนั้นมันฉุกละหุกนี่คะฉันกลัวคนร้ายเนี่ยจะหนีไปซะก่อน
ครับยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ทำหน้าที่พลเมืองดี
ขอบคุณนะคะถ้าไม่ได้คุณอ่ะป่านนี้ฉันจะเป็นยังไงบ้างไม่รู้อ่ะไว้ฉันจะหาเวลาไปตอบแทนนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกคุณฉันช่วยคุณเนี่ยไม่ได้หวังผลตอบแทนหรอกแค่คุณปลอดภัยเนี่ยก็ดีแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมขอพาตัวคนร้ายไปห้องขังก่อนนะครับ
น้ำว้าน้ำว้าพี่ขอโทษที่พี่ทำไปทั้งหมดเพราะว่าพี่รักน้ำว้านะ
คนรักกันเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอกค่ะ
ไม่น้ำว้าน้ำว้า